สวัสดีครับ วันนี้มาซ่อม บล็อกไฟฟ้า อาการ ไม่ทำงาน ยี่ห้ออะไรไม่รู้ มาวัดไฟ แบตเตอรี่ วัดที่ขั้วแบต ไฟได้8 โวลต์ เดี๋ยวลองชาร์จอะแดปเตอร์ ประมาณ 22 โวลต์แล้วชาร์จเข้าไหม อะแดปเตอร์ชาร์จแล้วก็ได้ 22 โวลต์ ชาร์จแล้วมาดูไฟก็ยังได้ 8 โวลต์ แสดงว่า แบตเตอรี่เสื่อม เดี๋ยวเรามาตรวจเช็ค ก็ เป็นสว่านไร้สาย ลูกนี้เคย ซ่อมไปแล้ว ตอนนั้นรู้สึกจะเปลี่ยนลูกบน แต่เปลี่ยนลูกเดียว ทีนี้ใช้ประมาณ 6 เดือน ก็เสียอีกอาจจะมีลูกอื่นเสียอีก มาดูวิธีการวัด หาจุดเสียว่าแบตลูกไหนเสีย ก็ให้ใช้ขั้วลบสีดำ จับลบของแบตเตอรี่ แล้วก็วัด ที่ขั้วบวกลูกแรก เจอแล้ว ลูกแรกก็ไม่มีเลย พอลูกนี้ไม่มีไฟ ก็ย้ายมา ขั้วบวกของลูกแรก ด้านล่าง ไปจับขั้ว บวกของอีกลูกหนึ่งได้ 3.8 3.8 ก็ย้ายมาฝั่งนี้ ได้ 7.5 ลูกนี้ได้ 7.5 ตัวนี้จะเป็นลูกที่ 3 ลูกที่ 4 ลูกที่ 4 ได้ 11.4 ลูกที่ 5 ได้ 15.4 ก็แสดงว่าลูกล่างลูกแรกเสีย น่าจะเป็นเพราะว่าเขาเสื่อมเองเพราะว่า ครั้งที่แล้วเปลี่ยนไปเปลี่ยนลูกบน ก็ วงจรเขาจะเป็นอย่างนี้ แบตเตอรี่จะต่ออนุกรม ลูกละ 3.8 ลูกที่ต่อลงกาวเมื่อกี้ ลูกนี้เสื่อม แบตเตอรี่ 5 ลูกจะต่ออนุกรมกัน มาต่ออนุกรม ก็จะเป็นการบวกแรงดัน เอาสักประมาณ ลูกละ 4 4 5 20 ก็หมายถึงว่า ลูกแรกนี่ 4 บวกลูกที่ 2 เป็น 8 ลูกที่ 3 เป็น 12 ลูกที่ 4 เป็น 16 ลูกที่ 5 เป็น 20 เป็นการบวกแรงดัน ก็วัดง่ายๆว่าลูกไหนเสียก็โดยการ ใช้มิเตอร์วัด จับขั้วลบ แล้ววัดทีละลูก เมื่อกี้วัดดูแล้วลูกล่างเสีย เดี๋ยวทำการเปลี่ยนลูกล่างกัน ก็ ขั้วบวก จะวงเล็ก ขั้วบวกจะวงเล็ก วงใหญ่จะเป็นขั้วลบ ก็อย่างที่บอก ก่อนที่เราจะเชื่อมเราต้องขูด ขูดก่อน ขูดเพื่อให้ผิวเคลือบ เขาหลุด มันจะเชื่อมง่าย ถ้าไม่ขูดจะเชื่อมไม่ได้ ตัวนี้ผมขูดแล้ว ขูดเชื่อมไปแล้ว ก็ขูดให้ดู พอขูดปุ๊บ มันจะทำให้เราเชื่อมได้ โดยไม่ต้องใช้ฟัก ไม่ต้องใช้อะไร ก็เชื่อมได้เลย ใช้คัตเตอร์ขูด ขูดเสร็จเราก็เชื่อม เราชาร์จทิ้งไว้ครึ่งชั่วโมง มาวัดไฟใหม่ สีดำจับดำขั้วลบ จับแบตก้อนแรก ได้4 โวลต์ก้อนแรกได้4 โวลต์ ก้อนที่2ขาบวก ได้ 7.9 ก้อนที่3ได้ 11.8 ก้อนที่4 15.8 ก้อนที่5 19.8 ก็วิธีการวัด ก็คือใช้ลบจับกาวขั้วลบสีดำ แล้วก็วัดบวกทีละลูกทีละลูก จะเป็นการบวกแรงดัน ก็ ลูกแรกกับลูกที่2บวกกันก็จะได้ 7.8 บวกลูกที่3จะได้ 11.8 บวกลูกที่4จะได้ 15.9 บวกลูกที่5ก็จะได้19.8 การต่ออนุกรม ของแบตเตอรี่จะเป็นการบวกแรงดัน ถ้าแบตเสื่อม ลูกใดลูกหนึ่ง มันก็จะชาร์จไม่เข้า นี่เราเปลี่ยนแบตลูกที่เสื่อมไปแล้ว ก็ ชาร์จปุ๊บจะเป็นสีแดง คือชาร์จเข้า ตัวนี้ผม ใช้ถ่าน รีไซเคิลเปลี่ยนลูกเดียว เปลี่ยนลูกล่าง ลูกล่างลูกลงกาว ลูกลงกาวเสีย เครื่องทำงานแล้ว สรุปเครื่องไม่ทำงานสาเหตุมาจาก แบตเตอรี่เสื่อมหนึ่งลูก ลูกล่าง ลูกลงขั้วลบ เสื่อมไปหนึ่งลูก เครื่องไม่ทำงาน ครับขอบคุณที่รับชมครับ